กราบนมัสการพระคุณเจ้า ท่านแม่ชี และสวัสดีญาติธรรมทุกท่านค่ะ ดิฉันชื่อ นางนิภาพรอุณาพรหมนะคะ ประกอบอาชีพรับราชการครูแต่ว่าตอนนี้เกษียณแล้ว เกษียณแล้ว ก็ อยู่ที่จังหวัดชลบุรีค่ะที่ไปอยู่ที่โน่นเพราะว่าสอบบรรจุได้ที่โน่นก็ไปอยู่ที่แหลมฉบัง แล้วก็ ก็กลับมาบ้านปีละครั้งสองครั้งเนี่ยแล้วก็คนที่แนะนำดิฉัน มาก็เป็นหลานสาวของสามีค่ะชื่อผอ.พิรพันธ์แสนเมืองชินค่ะที่ที่นำเด็กมาด้วยแปดคนนั่นแหละค่ะแต่ต้องได้เอาไปส่งกลับไปส่ง ที่โรงเรียนเหมือนเดิม ค่ะ สำหรับการ มาปฏิบัติธรรมที่นี่ก็ คือเป็นคนชอบปฏิบัติธรรมอยู่แล้วค่ะพอ หลานเขาชวนเราก็เลยตกลงเลยเขาบอกว่า น่าไปเขาบอกว่า เป็นเป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมที่โหดมากๆเขาพูดอย่างนี้นะคะมันทำให้จุดประกายในใจของเราว่าเราก็เคยเคยไปปฏิบัติธรรมหลายสถานที่ค่ะเคยไปพุทโธมั่ง พองหนอยุบหนอแล้วก็ สมาธิหมุน มีประสบการณ์เยอะ ถ้าจะเล่าวันนี้ไม่จบ เขียนเป็นหนังสือได้เลยค่ะทีนี้ เขาก็ชวนมาก็พากันมาวันที่สี่ดิฉันก็มาถึงนี่ที่นครพนมวันที่สามแล้วก็นอนคืนหนึ่งแล้วก็วันที่สี่แล้วก็เข้าวัดเลยค่ะก็นอนที่วัดวันที่สี่ ซึ่งจริงๆเราก็จะเริ่มวันที่ที่ห้าใช่ไหมคะ ที่ว่า เริ่มปฏิบัติธรรมคือวันที่ ห้าเนาะ
จ้ะ
แล้วทีนี้ก็เข้ามาวันแรกก็ ก็มาสวดมนต์ตอนเย็นค่ะสวดมนต์ตอนเย็นแล้วก็ นั่ง นั่งทำท่าแบบนี้แหละตอนแรกเราก็ไม่รู้แต่ว่าพอทำไป แป๊บหนึ่งก็นึกได้เออเราเคยมีพระอาจารย์แต่ลืมไปแล้วว่าพระอาจารย์จากที่ไหนซึ่งอยู่ที่ชลบุรีแหลมฉบังเนี่ยจะมีท่านพระครูนิวิสธาคุณท่านจะ นำสมาธิ นี่แหละค่ะสิบสองจังหวะนี่แหละเออสิบสี่ สิบสี่ท่ามือนี่แหละไปไปอบรมครูค่ะไปอบรมครูที่แหลมฉบังพอทำไปทำไปแล้วนึกได้โอ้เราเคยทำนี่นาค่ะพอดีวันที่มาวันที่สี่ท่านพระอาจารย์ก็บอกว่ารู้จักท่าหรือยังเราก็บอกยังค่ะพอดีหลานก็สอนก็สอนอยู่แป๊บหนึ่งก็จำได้แต่ว่ายังนึกไม่ได้นะว่าเคยอบรมมาแล้วที่ที่แหลมฉบังอะค่ะ แต่ไม่ทราบลืมไปแล้วว่าพระอาจารย์ที่ไหนไปไปสอน น่าจะเป็น พ่อแม่ครูบาอาจารย์ก็ไม่ทราบนะคะที่ไปนี่น่าคุ้นๆอยู่
อ้าว
ค่ะ
มาวัดแล้วเป็นยังไง
อ๋อมาวัดแล้วก็ ก็มาสวดมนต์เสร็จแล้วก็ตอนเย็นก็ไปนอนทีนี้พอวันวันที่ห้าใช่ไหมคะก็ ก็มาเริ่มปฏิบัติแบบนี้แหละค่ะก็ปฏิบัติไปปฏิบัติมาก็ ก็ชินแล้วทีนี้ก็ไปเดินใช่ไหมคะก็ไปเดินวันแรกที่ไปเดินนี่มีความรู้สึกว่ามันเหนื่อยมันหนักมากเลยค่ะเพราะว่าเราไม่เคยเดินแบบทั้งวันแบบนี้แค่พักกลางวันแล้วก็ ไปเดิน ทีนี้ นอนคืนแรกนอนไม่หลับเลยอะ นอนไม่หลับมันปวดเมื่อยมันอะไรทั้งตัวนอนไม่หลับเลยทั้งทั้งที่ เหนื่อยเดินเหนื่อยแล้วทีนี้วันแรกไม่ได้คิดอะไรเลยแต่พอปฏิบัติวันที่สองนะคะวันที่สองถึงวันที่ห้าเนี่ย ดิฉันน่ะ เดินไปเดินมาไม่รู้มันความคิดอะไรมันไหลออกมาตั้งแต่วันที่สองถึงวันที่ห้า มันไหลแต่เรื่องอดีตค่ะอดีตที่เราเคยเจ็บปวดเคย ทุกข์ทรมานเคยแล้วมันมันออกมาหมดเลย เพราะ เพราะ <coughs> บางทีมันก็ <coughs> เราก็เศร้าใจ ก็เราก็ปฏิบัติไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ แล้วมันก็หายไป เนื่องจากว่าอาชีพครูเนาะมันก็มันก็มีความกดดันแต่ไม่ใช่ว่าจะอาชีพครูอาชีพเดียวมันมีความกดดันเอ่อองค์กรในเพื่อนๆในการทำงานผู้บริหารบ้างตัวเราบ้างเออเราก็เป็น เราก็เป็นหัวหน้าคนหนึ่งที่จะต้องไปกดดันลูกน้องอะไรประมาณนี้ค่ะก็มีคงมีการกระทบกระทั่งเนาะเสร็จแล้วก็ มันก็คือเก็บไว้ในใจเก็บไว้ในใจเก็บไว้ในใจมันก็ทีนี้พอเราเดินสมาธิมันก็ปะทุปะทุออกมาบางเรื่องมันก็เศร้าหมองน้ำตาจะไหล แล้วมันก็หายไปหายไปหายไปจนถึงวันที่ห้าวันที่ห้าก็ แม่ชีก็มาถามว่า มาสอบอารมณ์ว่าเป็นยังไงบ้าง เราก็บอกว่า ท่านแม่ชีเดินไปเดินมามีแต่ความคิด ความคิดที่แบบ อดีตอะค่ะมันมันออกมาแล้วก็ มันกระเจิง กระเจิงไปหมดเลยในจิตใจแล้วเนี่ยคือไม่ได้สงบเลย แม่ชีก็บอกว่า ทำไปเถอะ เดี๋ยวมันก็หายค่ะ เราก็เดินไปเดินมาพอวันที่ห้ามันหายจริงๆค่ะวันพวกนั้น ถึงวันที่สี่ไอ้วันที่สองถึงวันที่ห้ามันหายไปหมดแล้วเรื่องอดีต จู่ๆพอวันที่หก ตัวเราก็เริ่มเบาแล้วค่ะเราเริ่มเบาเบาเบาขึ้นมาวันที่หกก็ อนาคตคิดเรื่องอนาคต ไม่รู้มันไหลมาจากไหนอนาคตที่เราเคยพูดเคยว่าเคยอะไรกับเพื่อนกับกับ กับลูกกับสามีกับอะไรอย่างเงี้ยมันก็ไหลเข้ามา เออแล้วเรื่องอนาคตที่ที่มันขำอยู่ในใจตัวเองก็คือ อนาคตให้ออกจากวัดไปเนี่ยฉันอยากกินแกงเห็ดแกงเห็ดละโงก <laughs> อยากกินแกงเห็ดไข่คิดว่าออกจากวัดเนี่ยไปหาซื้อไปแกงดีกว่าอันนี้คืออนาคตความคิดคิดไปคิดมาก็มันก็ดับที่ใจมันก็เอ๊ะทำไมเราทำไมเราถึงคิดเรื่องอนาคตแล้วมันเรื่องการกินก่อนเป็นเรื่องแรก <laughs> อาจจะอยู่นี่คืออาหารก็อร่อยทุกอย่างนะคะไม่ใช่ว่าไม่อร่อยดีมากแต่ว่าคือความคิดของเราที่แบบนานๆจะกลับมาบ้านแล้วก็อยากกินอาหาร พื้นบ้านอะไรอย่างนี้ค่ะอาหารธรรมชาติ เสร็จแล้วความคิดก็เจิดกระเจิงไป อนาคตก็หลายเรื่องเหมือนกันนะคะอันนี้คือเรื่องการกิน แต่ทีนี้วันนี้มันเกิดเหตุการณ์ที่แบบว่าเดินไปเดินมาตอนบ่ายนะคะมันง่วงมากเลยค่ะเดินแล้วปกติไม่เคยง่วงเลยนะคะตั้งแต่วันที่หนึ่ง ถึงวันที่ หกนี่ก็ไม่ไม่เป็นอะไรไม่ง่วงเลยแม่ชีท่านมาถามก็บอกไม่ไม่ง่วงค่ะก็เดินไปเดินมาแค่เหนื่อยขาอะไรอย่างเงี้ยทีนี้ พอวันวันนี้มันมันจะหลับค่ะเดินไปก็เซไปเซมาตอนบ่ายค่ะเราก็คิดว่าเอ๊ะเราสงสัยเราจะกินขนมหวานแก้วหนึ่งอะทำไมเราถึงง่วงขนาดนี้ แล้วทีนี้ถ้าล้มลงไปนี่ก็คงหลับเลยนะคะเดินเซจน จะไปนั่งอยู่อะพอไปนั่งก็จะหลับอะแม่ชีก็บอกจะหลับแล้วแม่ชีท่านท่านมาพูดเราก็โอ๊ยก็เลยขออนุญาตแม่ชีมาล้างหน้าค่ะมาล้างหน้าเสร็จแล้วก็กลับไปก็ยังง่วงอยู่ก็เดินไปเดินมาก็เลยแหงนมองท้องฟ้ามั่งแล้วก็ กำหนดว่าเออเราเดินที่เท้าเนาะแม่ชีท่านก็แนะนำว่าให้ เวลาเดินเท้าขวาเท้าซ้ายนี่ให้เอาจิตเราไป ไปอยู่ที่เท้าเราว่ามันสัมผัสพื้นดินจริงๆอะไรเงี้ยเหมือนจิตเราไปเดินอยู่ในเท้าเราเลยค่ะท่านก็แนะนำอย่างนั้นเดินไปเดินมาสักครู่มันก็หายง่วงค่ะ แต่ที่จะพูดเรื่องอนาคตที่มันพีคกว่านั้นก็คือมันเกิดปัญญาขึ้นมาโดยที่ดิฉันก็ไม่ได้คิดว่ามันจะเป็นปัญญาหรืออะไรนะคะก็คือก่อนที่จะมาเนี่ย <coughs> ลูกสาวก็บอกว่า แม่เดี๋ยวปีใหม่นี้หนูจะซื้อของขวัญให้แม่นะคะว่างี้ ของขวัญชิ้นใหญ่ เออต้องใช้เงินเยอะแม่เราว่าเออเราก็ดีใจมากเลยดีใจว่าเออลูกจะซื้อให้ แต่พอว่าเรามาปฏิบัติธรรมวันนี้ค่ะ เดินไปเดินมาหลังจากที่หายง่วงนะเรื่องนี้มันแวบขึ้นมาในสมองเลย มันในสมองแล้วก็ ที่ลูกพูด แวบขึ้นมาว่าเกิดความสงสารลูก สงสารลูกโอ๊ยทำไมลูกลูกจะต้องมา เสียเงินมากมายให้กับเราอะไรอย่างนี้ค่ะก็เลย ก็เลยคิดว่ากลับไปนี่ก็จะบอกลูกว่าไม่ต้องแม่แม่ไม่เอาค่ะ ก็ก็มีเท่านี้ค่ะ